มาทะเลาะอะไรกันแถวนี้ แล้วนี่มันตัวอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ปีเท้า
รำคาญงานแล้วมึงดึงกูอย่างเดียวเลยนะ เออ อะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้เขาเล่นอะไรกันเนี่ยพวกนี้เนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห ไอ้พี่เจอพี่เอามาเลยพี่ เอามาเลย
เดี๋ยวกูจะยัดเยียดความเป็นหัวให้มึง
โอ้
อะไรของมึง
โอ้
มึงปล่อยทองกวาวเลยกูไม่ไปมึงต้องไปกูไม่ไปไม่มึงละ
เดี๋ยว
มึงเป็นใครอ่ะไอ้แว่นพี่ข้าว พี่ข้าว
โอ้นี่แว่นเหรอเนี่ย
ข้าว
เฮ้ย
ไม่ใช่ อันนี้ยาทองกวาว เฮ้ย
ทองกวาวอยู่นี่
ไอ้แว่นมันเอาแว่นให้เขาใส่ดีกว่า
อะไร ไอ้ปล่อยทองกวาวเลยนี่เอ็งปล่อยทองกวาวเลยนี่เดี๋ยวกูจะยัดเยียดความเป็นผัวให้มันก่อน
โอ้โห
ไป ไป
เดี๋ยวพี่จะช่วยเธอเอง
โอ้โห
มันช่วยมึงไม่ได้หรอก
ไอ้เติ้ลเธอเลิกจริงลูกผู้ชายแกทิ้งปืนแล้วมาตัวตัวกู
อ่า ดวลกันเลยพี่ดวลกับเดี๋ยวนะไอ้ตัวหลังเล่นอะไรกันเนี่ย นี่พระเอกเขาจะพระเอกผู้ร้ายเขาจะต่อยกัน พี่จันลุยกับมันเลยพี่
ตัวตัวเอาเลยพี่
ตัวตัวเลย
เอามาเลยพี่เจิดอย่ากลัวมันมันแค่มีปืน
และเรามีไม้คนใจ
เฮ้ยสบายมาก กูถือหางมึงมึงเอาหางออกมา
เฮ้ยไอ้ช้ำไอ้ทองกวาวหน่อยโอ้ยเจิดไอ้ช้ำมันควาย
ไม่ใช่ใช่ไหมเราไปก่อน พี่เจิด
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 กูรำคาญไอ้เจิดมากเลย
เอามาเดี๋ยว
นึกว่าตั๊กแตน
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่กู
เฮ้ยมึงหลุดไปอย่างเรานิ้วเหรอวะ
ก่อนที่จะสู้กับเขามึงลืมตาก่อนได้ไหม
พี่เจิด
เดิมสุดแล้ว
พี่เจิดเข้ามาเลยไหมนะ
ได้
เอามาให้ตายไปเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลา สายนำ
มีเทป
มันมึงจะมาสอนมวยอะไรกันตอนนี้
พี่เจิดลุยเลยพี่โอ้มี
ไอ้ขาวโป้งโป้ ไอ้ขาวโป้งโป้ ไปเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยแม่จ๋า ไอ้ขาวไอ้ขาวเชียร์หน่อยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมึงอีก ก่อนมึงจะสู้กันมึงดู
เอาเฮ้ย ไอ้นี่เลว
เอาพี่เจอผมจับไว้ให้ของกูของเขา ของกู
ไม่กูว่ากูว่าลุมฆ่ามันก่อนดีกว่า
เฮ้ยโอ้โหพี่เจิดพี่เจิดสู้เขาพี่ พี่เจิด ฮะ พี่เจิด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 
ทุเรศชิบหายเดี๋ยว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 มึงแทงมันด้วยอะไร
เจอมีด
มีดปอกผลไม้
พี่เจอพี่เจอเดี๋ยวไอ้เจอ พี่เจอเจอเจอ
กูว่ามันตายจริงแน่
เจอ
มันจะว่ามันไม่ตายเพราะมีดหรอก มันตายเพราะปากพวกมึงนี่แหละ
แข็งแรงมาก ตายตั้งหยุดแข็งนะ
ไอ้ขาวฝากไว้ก่อนเถอะมึง แหมมันจะเอาฮาไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห และเขาทั้งคู่ก็สมหวังในความรัก
หอมดอกระริน ด้วยระริน เรา ริน ท้องฟ้า เก็บตับเต่าขึ้นอยู่เรียงแถว ลอยเปลี่ยนริม อยากจะเด็ดมาดอมหอมหน่อย ลองเอื้อมมือ
เหลือเกิน
อยากจะแปลงร่างเป็นแมลงจะบินไปตรึง คราวเจ้า บัวตูมบัวบาน
โอ้โห โอ้โห
กลิ่น
ค่าตัวเท่าไหร่ตัวเนี้ย
คราว กลิ่นไอโท ควรละทน หอมแก้ม นงครา รุยเป่าแผ่วพริ้วผ่านคิ้วแถวต้นตาล มนรักเพลงแผ่วมา ได้ติดพันเป็นสะพานร้องยืน
โอ้โอ้โหโอ้โห
แก้มเรือนั่งเคียงนงคลา
ไอ้ฉ่ำฉลาดซะงั้น
ตัวทองของเรานี้มี มนรักลูกทุ่งมานานหวานยังแผ่วดังละวา โอ้ เราเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สังหอมน้ำปรุงพี่แก้มนงคลา ปรบมือให้นักแสดงของเราหน่อยครับ อ่ะเอา คราวคุณจะขี่ควายนิดหน่อย ลุกไม่ไหวแล้วนะฮะโอ้โห วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนักแสดงของเราเอามาดูพี่เจิดนะพี่เจิดพี่เจิด โอ้โหถอดแว่นให้ดูสิ ขอกล้องกล้องกล้องหน้าชัดๆหน่อยหน้าชัดๆตานี่มีไหมนี่พี่เจิด
พี่เจิดครับอันนี้อะไรครับพี่ครับ
มันน่าจะอยู่ลงงิ้วเลยนี่
นะน้องต้านะน้องต้าแสดงเป็นพี่เจิดนะครับวันนี้ปรบมือดังๆให้กับน้องต้าเลยครับที่ ไม่ใช่สายัน นะเอาเอามามา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ทีหลังนางเอกนางเอกนางเอก
ไอ้ฉ่ำไอ้ฉ่ำไอ้ฉ่ำอ๋อนางเอกนางเอก
นางเอกครับปรบมือให้กับน้องแพรวครับ
ทองกวาว
ทองกวาวทองกวาวแล้วก็พี่คลาวพี่คลาวครับน้องบอสครับน้องบอส
นี่ อีกตัวอีกตัว
อ่าพี่เนตรครับพี่เนตรนี่เป็นเพื่อนโอ้โหดูดูกางเกงดูกางเกง ทันสมัยมาก
นี่ เมื่อวานไม่ได้ตกลงกันจะแต่งขนาดนี้
อ่ะ
ถามจริงๆมึงเคารพพี่มึงไหม
มันเป็นการแสดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวถามได้ไง
ครับโซฟามันจะ นะ น้องน้องวีครับปรบมือกับน้องวีครับ เป็นเพื่อนไอ้เจิดด้วย แล้วก็เป็นไอ้ฉ่ำด้วย
ครับผม
โอ้หลายบทบาทเหลือเกินนะฮะนี่แสดงได้หลายอย่างนะครับแล้วก็อาจารย์โชติพัฒน์ของเราครับปรบมือดังๆด้วยครับร่วมแสดงปรบมือให้กับทุกคนครับทีมงานของเรา เอช อาร์ เอ็ม นะฮะเป็นการขอบคุณลูกค้า